วิมุตติมรักนะครับในบทที่5นะครับการยาณมิตรปริเชตนะครับบ,ะะรบ,บทนี้เป็นบทที่อย่าลืมอย่าลืมอ่านนะคะครับผมบทนี้เป็นบทที่สำคัญมากเลยนะบทที่5นะครับการยาณมิตรปริเชตคำถามโยคีทำสมาธิ ให้เกิดขึ้นได้อย่างไรโยคีคือแปลว่าผู้ที่เป็นนักภาวนานะนักปฏิบัตินะครับทําสมาธิให้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับคําตอบถ้าบุคคลปรารถนาจะทําสมาธิให้เกิดขึ้นประก,การแรกทีเดียวเธอต้องเข้าไปหาผู้ที่มีคุณธรรมสูงเพราะเหตุใดถ้าในครั้งแรกโยคีปรารถนาจะเจริญสมาธิอันยอดเยี่ยมแต่เธอไม่มีกัลยาณมิตร เธอจะขาดความมุ่งมั่นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรว่าเมคิยะภิกษุเป็นผู้มีส่วนแห่งความเสื่อมเปรียบเหมือนบุคคลผู้เดินทางไกลาตามลําพังไม่มีผู้นําทางเมื่อเธอเดินทางสัญจรตามลําพังก็เหมือนช้างที่ไม่มีขอสัพถ้าโยคีผู้ปฏิบัติได้สดับตรับฟังคําแนะนําและตักเตือนจากกัลยาณมิตรเธอย่อมสามารถรอดพ้นจากความยุ่งยากนานประการและปฏิบัติให้ถูกวิธีได้ ถ้าเธอมีความเพียรอย่างไม่ท้อถอยและฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัดเธอย่อมสามารถบรรลุสมาธิอันยอดเยี่ยมเรื่องเรื่องพระเมขิยะเนี่ยพระเมขิยะท่านเป็นอุปถากพระพุทธเจ้าในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงทรง,ทรงประกาศึือทรงมีสาวกยุคแรกๆอ่ะครับพระเมขิยะท่านเป็นอุปถากเหมือนพระน,น้นอย่างเงี้ยนะครับคือในยุคนั้นยังไม่มีการตั้งพระอุปถากที่แน่นอนนะครับก็จะมีพระภิกษุหลายรูปนะครับ คอยอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าอยู่พระเมคริยะก็เป็นพิสูรรูปหนึ่งนะครับที่ท่านอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าเวลาที่ท่านได้ฟังธรรมเนี่ยท่านก็จะเกิดศรัทธาเนาะเกิดพละห้าปลุกเร้าจิตใจว่าอยากปฏิบัติให้บรรลุธรรมนะครับพอท่านได้ฟังธรรมท่านก็จะคึกคักคึกเิม่นใจว่าตนเองก็จะเอาบรรลุได้ท่านก็ไปทูลลาพระพุทธเจ้าบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมชั้นหม่อมชั้นปรารถนาที่จะไปอยู่ป่า ทำความเพียรน,นะหวังที่จะเห็นธรรมพระาศาสดาก็ทรงห้ามว่าเ,าเมขยะเธออย่าพึ่งไปเลยนะเธออยู่กับเรานี่แหละนะครับทีนี้พระเมขยะท่านก็ไม่ไปนะเพราะพระาศาสดาห้ามไว้แต่เดี๋ยวว่าท่านได้ฟังธรรมอีกท่านกุกโกรธกำลังจอ,งอ้พวกเขมก็ไปแล้วก็ไปทูลขออีกว่าข้าแต่พระพุทธภาคหม่อมฉันเนี่ยปราถนาจะไปเข้าป่าปฏิบัติเอาจริงเอาจังเลยนะจะได้บรรลุมรรคผลอะไรเลงี้ยพระาศาสดาก็ตัดว่าเธออย่าไปเลยเมขยะเธออยู่กับเรานี่แหละนะ ก็ไม่ได้ไปอีกนะครับเดี๋ยวพอได้ฟังทาอีกก็เอาอีกแล้วเกิดกําลังใจฮึกเหิมอยากไปปฏิบัติอีกแล้วก็ไปขออีกนะพระศาสนาก็ตัดห้ามอีกทีนี้ครั้งหลังสุดท่านได้ฟังทำอีกท่านคิดในใจอยู่ในคนเดียวว่าถ้าเราได้ปฏิบัติเอาจริงเอาจังเนี่ยทุ่มเทเราต้องมันรู้ทําได้เราต้องเห็นทําได้นะมั่นใจตัวเองมากเลยเชื่อมั่นในตัวเองว่าทําได้แน่ก็ทูลขอพระศาสดาอีกนะกำลังวันนั้นนะ่ะคือ กำลังรับบาดพระาศาสดาแล้วก็เดินตามหลังมารับบาดนี่หลายคนอันดึกภาพไม่ออกนะรับบาดคือหมายความว่าเวลาที่เวลาที่พระพุทธเจ้าท่านไปบิณฑบาตรเนี่ยแล้วได้อาหารเต็มบาตรแล้วเดินกลับนะครับเดินกลับเดินกลับที่พักอ่ะพระอุปถาดเนี่ยท่านจะท่านจะขอรับบาดจากพระพุทธเจ้ามาถือมาอุ้มไว้เองนะครับมาอุ้มไว้เองแล้วก็เดินตามไปครับเขาเรียกว่ารับบาดพระเมกขยะเนี่ยท่านก็ทูลขอตอนนี้แหละว่า ข้าแต่พระมิภาคหม่อมชันเนี่ยปรารถนาจะไปเข้าอยู่ป่าปฏิบัติธรรมเอาจริงเอาจังเลยนะจะได้บรรลุพระพุทธเจ้าก็ับไปเลยเมขยะเธออยู่กับเรานี่แหละนะครับคราวนี้พระเมขยะท่านไม่เชื่อแล้วท่านเอาบาตรพระพุทธเจ้าเนี่ยวางบนพื้นดินแล้วท่านก็เดินหนีไปเลยไปปฏิบัติธรรมถ้ภาภาพตรงนี้ถ้าใครถ้าใครฟังผมอยู่ตอนนี้นะครับแล้วจินตนาการภาพตามเนี่ยถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะเกิดความคิดอกุศลเลยว่าพระเมขยะเนี่ยลบหลู่พระพุทธเจ้า ไม่เคารพพระพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมไม่ขึ้นหรอกนีนัเรียกเป็นคนไทยนะอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับเป็นความคิดที่ถูกสร้างขึ้นมาจากวัฒนธรรมที่งมงายของคนไทยเองนะครับไม่ใช่นะครับไม่ได้มีผลอย่างนั้นนะครับพระเมขิยะเนี่ยท่านวางบาทพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ไปนะครับท่านก็หนีไปปฏิบัติอยู่ในป่าเขาเรียกว่าสวนมะม่วงป่านี้มันเป็นสวนมะม่วงเนี่ยมันไม่ได้เป็นสวนใครนะครับหมายถึงมันเป็นป่ามะม่วงอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับก็มีแต่มะม่วงนั่นแหละนะครับ ท่านก็ไปท่านก็จริงจังนะครับเดินจงกรมเอาเป็นเอาตายเลยนั่งสมาธิแบบดุดันเผ็ดร้อนด้วยความตั้งใจแน่แน่นะครับแต่ปรากฏว่าท่านเกิดกามราคะคือเกิดนิมิตเห็นแต่หญิงสาวแก้ผ้าเต้นลําด้วยยวนทั้งวี่ทั้งวันมันถอนนิมิตไม่ออกนะครับมันเกิดแต่กามราคะทั้งวี่ทั้งวันท่านปฏิบัติสมาธิไม่ได้เลยนะจิตไม,ไม่สงบเลยก็เลยทนไม่ไหวนะครับทนไม่ไหวก็เลย กลับมาหาพระศาสดามาทูลเล่าให้ฟังว่าหม่อมชันเนี่ยไปปฏิบัติในป่าแล้วก็ไม่สามารถทําจิตให้สงบได้เลยนะเกิดกามราคะนะครับก้มลุมไปหมดเลยพระศาสดาก็ตัดว่าเมขยะนะเธอเธอนี่ยังเป็นผู้มีอินทรีย์อ่อนนะควรอยู่กับหมู่คณะอะไรประมาณนี้ครับก็คือหมายความว่าบุคคลบางคนเนี่ยมีกําลังใจจริงนะครับแต่พอถ้าจะปฏิบัติจริงๆเนี่ย ยังต้องอาศัยสติมากๆก็คืออาศัยเพื่อนกัลยาณมิตรนี่แหละคอยเป็นสติคอยตักเตือนคอยสะกิดคอยชี้บอกนะครับจึงจะสามารถรักษากําลังใจนั้นเอาไว้ได้ถ้าออกห่างจากกัลยาณมิตรแล้วเนี่ยด้วยอินทรีย์ที่ไม่เข้มแข็งเนี่ยจะไม่สามารถปฏิบัติเองได้นะครับพระเมรขยะก็เป็นประเภทนั้นพระศาสดาก็เลยให้พระเมรขยะเนี่ยอยู่ท่ามกลางหมู่คณะนี่แหละท่านบอกอย่าไปไหนเลยนะปฏิบัติด้วยกันนี่แหละท่านก็ปฏิบัติอยู่กับหมู่คณะไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันนะครับ อันนี้คือสําหรับผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนนะครับต้องต้องอาศัยหมู่คณะเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านก็เลยยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาว่าการยานามิตรเนี่ยนะครับช่วยได้นะครับ <c oughs> ต่อมานะครับคุณสมบัติของกาลยานามิตรนะครับกาลยานามิตรผู้เปรียบเหมือนกับขหบดีมั่งคั่งผู้เป็นใหญ่กว่าพ่อค้าทั้งหลายและเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปเหมือนคนใจดีมีความการุณา เหมือนบิดามารดาผู้เป็นที่รักยิ่งย่อมทำให้โยคีมุ่งมั่นเหมือนการล่ามโซ่ทำให้ช้างเนี่ยมุ่งงานนะครับการยาณมิตรที่บุคคลอาศัยแล้วทำกุศลกรรมเปรียบได้กับควานช้างฝึกช้างให้เดินถอยหลังและเดินไปข้างหน้าและเหมือนกับถนนหนทางที่ดีซึ่งบุคคลสามารถที่จะเทียมมัวเข้ากับแอก,กับเกวียนไปได้ <c oughs> เหมือนนายแพทย์สามารถรักษาโรค และขจัดความเจ็บปวดออกเสียได้เหมือนสายฝนตกลงมาจากสวรรค์ทําให้ทุกสิ่งทุกอย่างชุ่มชื้นได้เหมือนมารดาธนุถนอมบุตรเหมือนบิดาแนะนําบุตรของตนเหมือนบิดามารดาผู้ปกป้องบุตรของตนจากอันตรายเหมือนครูผู้พร่ำสอนศิษ์ของตนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงแก่พระอนนท์ว่าความมีกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ดังนั้นบุคคลผู้แสวงหาผู้ทรงคุณธรรมสูงและถือเขา ดังนั้นบุคคลนะครับแสวงหาผู้ทรงคุณธรรมสูงและถือเขาเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรผู้ทรงคุณธรรมสูงหมายความว่าอะไรการได้เฉพาะซึ่งผลอันน่าปรารถนาคือความหมายของคุณธรรมสูงความเข้าใจวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกและอภิธรรมปิฎกเรียกว่าการได้เฉพาะซึ่งผลอันน่าปรารถนาบุคคลนั้นเข้าใจกฎแห่งกรรมและถึงพร้อมด้วยวิชาการทางโลกเขารู้อริยสัจสี่นะมีคุณสมบัติ3อย่างนะครับ การยานมิตรผู้ทรงคุณธรรมสูงหมายความว่าอะไรนะก็คือการได้เฉพาะซึ่งผลอันาปปัรถนาคือความหมายของคุณธรรมสูงได้แก่การเข้าใจวินัยปิดกสุตตันตปิดกอภิธรรมปิดกนะครับเรียกว่าการได้เฉพาะซึ่งผลอันาปปัรถนาบุคคลนั้นควรเข้าใจกฎแห่งกรรมด้วยนะแล้วก็ควรมีความรู้ทางโลกด้วยนะครับวิชาการทางโลกด้วยแล้วก็เขาต้องรู้อริยสัจสี่ด้วยคือรู้ทั้งกฎแห่งกรรมรู้ทั้งวิชาการทางโลกและรู้อริยสัจสี่นะครับนี่คือกัลยาณมิตรประเภทที่1นนะครับคือรู้ รู้พระไตรปิฎกนะครับแล้วก็รู้กฎถึงกรรมรู้วิชาการทั้งโลกรู้อริยสัจสี่นะครับอ่าเนี่ยคือกัลยาณมิตรนะครับส่วนบุคคลสองประเภทที่เป็นผู้มีบุญบารามีโยคีควรครบหาบุคคลเหล่านี้ถ้าหากถ้าหาพวกเขาไม่พบควรถือว่าผู้มีคุณสมบัติ7ประการเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรควรครบหาบุคคลเช่นนี้นะครับคุณสมบัติ7ประการเป็นฉไนหนึ่งปิยะน่ารักนะครับ 2. อครุน่าเคารพ 3. ภาวนิยะน่านับถือ 4. วัตตาสามารถให้คำปรึกษาที่ดี 5. วัจนนัคคมะอดทนต่อถ้อยคำหกคำพีรัญจะกรถังกัดตาสามารถ,ถแถลงเรื่องลึกล้ำได้นะครับเโนจัดฐานเนนิโยชเยไม่แนะนำในทางที่ผิดนะครับความเป็นผู้น่ารักเป็นไฉนบุคคลผู้มีข้อปฏิบัติ2อย่างเป็นเครื่องชี้นำ ย่อมแนะนาดีก็ย่อมแนะนําดีกว่าคืออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีความเข้าใจกันและไม่ว่าร้ายซึ่งกัน,กนและกันนะครับนี่คือลักษณะที่1ของการยาณมิตรนะครับ 2. ความเป็นผู้น่าเคารพหมายความว่าบุคคลที่สงบเย็นเพราะสมรวมในศีลมีสติเป็นเครื่องป้องกันไม่มีความต้องการเกินไปและไม่พูดมากอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้น่าเคารพนะครับต้องไม่พูดมากด้วยนะสังเกตลักษณะการยาณมิตรไว้นะครับสำคัญมากเลยเพราะว่าเป็นลักษณะของบุคคลที่เราควรที่จะ สนทนาด้วยนะในเบื้องต้นนะครับถ้าถ้าเขามีคุณธรรม7ประการเนี่ยหมายความว่าเราสามารถสนทนากับคนคนนี้ได้จริงๆนะครับสามารถศึกษารเรียนรู้จากเขาได้เพราะเขามีคุณสมบัติของผู้ถ่ายทอดนะครับ 3. ความเป็นผู้น่านับถือหมายความว่าเป็นบุคคลผู้หูสูรและรู้คุณค่าของการเจริญสมาธินี้เรียกว่าเป็นผู้น่านับถือ 4. ความสามารถให้คําปรึกษาที่ดีหมายความว่าบุคคลพิจารณาดังนี้ขอให้วาจาของเราน่ารักน่าเคารพน่านับถือและมีผลมาก ทำให้ผู้อื่นให้ได้รับประโยชน์และการเชิดชูความจริงเพราะฉะนั้นบุคคลเว้นเสียจากสิ่งที่ไม่ควรกระทําบุคคลพิจารณาจนถึงที่สุดและไม่ถอดไม่สละความคิดอย่างนี้นี่เรียกว่าความสามารถให้คําปรึกษ,ษาที่ดีนะครับ 5. ความอดทนต่อถ้อยคําหมายความว่าเป็นเหมือนพระอริยเจ้ามีความเข้าใจดีไม่ลังเลใจในการพูดและไม่ประจบประแจงนี้เรียกว่าความอดทนต่อถ้อยคำหกนะครับ ความสามารถแถลงเรื่องลึกล้าหมายความว่าบุคคลนั้นเข้าใจดีซึ่งอัฏถะและธรรมนี่เรียกว่าความสามารถแถลงแถลงเรื่องลึกล้ํานะครับเการไม่แนะนําในทางที่ผิดหมายความว่าเขาเข้าใจเรื่องฐานะของกรรมไม่ดีเขาเข้าใจเรื่องฐานะของกรรมได้ดีนี่เรียกว่าการไม่แนะนําในทางที่ผิดคุณสมบัติ7ประการนี้นี้เป็นคุณสมบัติของกัลยาณมิตรที่โยคีควรแสวงหาในเรื่องนี้นะครับเรื่องกัลยาณมิตรเนี่ย มีหลักปฏิบัติเห็นไหมครับว่าบุคคลอย่างไรนะครับเรียกว่าการลนม,มิตรมีทั้ง7ข้อนะซึ่งเราควรใช้นะครับในการศึกษาว่าใครควรจะเป็นการเลนมิตรนะครับแล้วก็ในแง่ปฏิบัตินะครับเวลาที่เราเคารพใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาคนนั้นต้องมีความประพฤติที่น่าเคารพด้วยนะครับนะครับถ้าเมื่อไหร่เขามีความประพฤติไม่น่าเคารพเนี่ยเราสามารถยกเลิกความนับถือได้นะครับมันไม่ได้ผูกขาดนะครับไม่ได้เป็นสัญญาตายตัวว่า โอ้ยผมเคารพคุณต้องเคารพคุณไปตลอดชีวิตเพราะคุณทําสิ่งที่ประเสริฐให้ผมไม่ใช่นะครับเขาทําให้เราถ้าเขามีคุณธรรมนั่นก็เราควรเคารพนะครับในส่วนของความกตัญญูรู้คุณในอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่าสับสนปนกันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดการปฏิบัติผิดผิดนะครับในประเทศไทยเนี่ยสอนให้คนปฏิบัติผิดเยอะมากในเรื่องนี้ก็คือบางทีไปเคารพครูบาอาจารย์เนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยปฏิบัติตัวผิดหลักธรรมนะครับสอนผิดผิด,ผดหลักธรรมปฏิบัติผิดแล้วเราก็ยัง ยังยึดถือรูปแบบปฏิบัติว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์เรานะไอะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ mm hmm. พระเจ้าท่านไม่ให้ทำอย่างนั้นนะครับท่านให้ทําตามหลักก็คือถ้าเขายังคงยึดหลักที่ถูกสอนหลักที่ถูกประพฤติตัวถูกเราควรเขาลบเมื่อไหรที่เขาไม่ถอนหลักที่ถูกไม่ประพฤติตัวถูกไม่ปฏิบัติถูกเราควรตัดทิ้งทันทีเลยครับท่านให้ทําแบบนี้นะครับแต่ไม่ควรลบหลูหรือดูหมิ่นคุณที่เขาทําแก่เรานี่เป็นหลักของความกตัญญูนะครับโอเคนะครับการแสวงหากัลรรยาณมิตรนะครับถาม บุคคลแสวงหาการยานมิตรได้อย่างไรตอบถ้าในสถานที่เช่นนั้นมีผู้ที่รู้แจ้งอริยผลและเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานควรไปหาอาจารย์นั้นแม้เธอจะไม่รู้จักท่านเธอควรไปหาอาจารย์ท่านนั้นถ้าเพื่อนนักศึกษาด้วยกันร,รู้จักเธอควรไปรับใช้อาจารย์ท่านนั้นนี่ถ้าท่านถ้ารู้ข่าวนะว่าบุคคลนี้เป็นผู้รู้แจ้งอริยผลนะครับท่านให้ท่านให้ไปอยู่ใกล้ไปรับใช้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ฟังธรรมของท่านผู้นี้นะครับ ในเวลาที่เหมาะสมด้วยวิธีที่สมควรเธอควรไปหาเพื่อนนักศึกษานั้นและไม่ต้องบอกความประสงค์ของเธอเธอทําความเคารพทักทายเพื่อนตามประเพณีนิยมแล้วหาหรือว่าเธอควรจะปฏิบัติอย่างไรดังนี้ว่าในประเทศไหนและในสถานที่ไหนจึงจะเป็นที่ปลอดภัยสาหรับภิกษุอยู่อาศัยที่ใดจึงจะเหมาะสมสําหรับภิกษุในการเจริญสมาธิอาจารย์ผู้อยู่ที่นั้นชื่ออะไรท่านได้รับความยกย่องนับถือจากคนทั่วไปเพราะท่านปฏิบัติตอะไรและมีคุณงามความดีอะไรเธอควรจะสอบถามอย่างนี้ เพื่อนนักศึกษาด้วยการจะตอบดังนี้ว่าในประเทศเช่นนั้นๆในวัดเช่นนั้นๆในสถานที่เช่นนั้นๆเป็นสถานที่เจริญสมาธิตั้งอยู่เป็นสัดส่วนสําหรับพระสงฆ์มีอาจารย์กรรมฐานท่านนั้นเป็นที่เคารพยกย่องของทุกคนเมื่อได้รับการบอกเล่าแล้วเธอควรคิดเรื่องนี้ทําใจให้สบายและเดินทางไปที่นั้นเพื่อปฏิบัติอาจารย์และฝึกฝนตนภายใต้ใตความดูแลข,ของท่านเมื่อเธอครองจีวรนเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปขอโอกาสพระปัะชาว่าท่านผู้เจริญกระผมขอกราบเรียนให้ทราบว่ากระผมประสงค์จะไปปฏิบัติอาจารย์กรรมฐานท่านนั พระอุปชาได้ฟังเช่นนั้นก็กล่าวตอบว่าสาธุผมดีใจด้วยการกระทําของเธอควรแก่การยกย่องการกระทําอย่างนี้เรียกว่าการอยู่ร่วมกับการลยาณมิตรเป็นการกระทําของคนดีเป็นการฝึกที่คล้อยสศรธรรมการศึกษาเัรธรรมมีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่แต่การอยู่ร่วมกับการลยาณมิตรยิ่งใหญ่กว่านั้นเธอจงไปหาท่านเธอหลังจากที่เธอไปที่นั้นแล้วจงอย่าประมาทหน้าที่ของผู้เริ่มศึกษา ถ้าเธอเป็นคนดีเธอก็ศึกษาอย่างจริงจังยกย่องอาจารย์ด้วยความจริงใจไม่ใช่ชั่วคราวแต่เสมอไปถ้าเธอใช้วาจาสุภาพและคอยสำรวมกายและวาจาเธออาจจะเข้าใจและทําให้การฝึกปฏิบัติได้ผลเธอต้องอาศัยอาจารย์ในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ดูหมิ่นและเป็นผู้ที่ว่าง่ายดุจเจ้าสาวที่แต่งงานใหม่ๆอ่อนน้อมถม่อมอ่อนน้อมต่อแม่ผัวถ้าเธอเห็นว่าภิกษุรูปอื่นขาดแคลนจีวรหรือยารักษาโรคเธอพึงจัดหาสิ่งที่ขาดแคลนนั้นถวา,ายตามสมควร เมื่อไปที่นั้นแล้วเธอจะได้รับการแนะนําด้วยคําชี้แจงเกี่ยวกับข้อห้ามและมารยาทตามพระวินัยเธอควรจะห่มจีวรให้เรียบร้อยกราบลงแทบเท้าของอาจารย์แล้วเดินเวียนขวาเพื่อคาระวะสามรอบณริมน้ําซึ่งอาจจะอยู่ข้างถนนหรือนอกหมู่บ้านเธอไปในที่แห่งใดแห่งหนึ่งวางบาดจีวรรองเท้าขันและที่รองนั่งสําหรับปฏิบัติกรรมฐานไว้ในที่สงเธอไม่ใช้น้ําที่ใกล้เคียงและอาบน้ําเงียบๆภายหลังที่เขาอาบน้ําแล้ว ครองจีวรให้เรียบร้อยสะพายบาดผ้าจีวรและที่รองนั่งสําหรับปฏิบัติกรรมฐานบนบาขวาของเธอม้วนผ้าสังขติหรือผ้าบ่าไว้ขณะกำลังเดินเข้าวัดนั้นเธอลดร่มลงเดินเวียนขวาสแสดงคารวะต่อพระสถูปเจดีย์ถ้าเธอเห็นภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเธอไปถามเขาว่ามีโยคีอยู่ที่นี่ไหมมีผู้ถือธุดงค์ผ้าบางสกุลอยู่ที่นี่ไหมมีผู้ถือธุดงค์บิณฑบาตเป็นวัดบ้างไหมมีอาจารย์มีวิเนทรอยู่ที่นี่บ้างไหมท่านอยู่ที่ไหนทางไหนที่จะไปที่อยู่ของท่าน ถ้ามีอาจารย์อยู่ที่นี่ผมต้องการพบท่านถ้าไม่มีบุคคลเช่นนั้นแต่มีผู้ช่วยอาจารย์วินัยทรผมต้องการพบท่านถ้าไม่มีอาจารย์วินัยทรอยู่ที่นั้นใครเป็นพระสังฆเถระที่นี่ผมต้องการพบท่านด้วยถ้าภิกษุรูปนั้นเป็นผู้อาวุโสหรือพระเถระเธอไม่ควรส่งบาตรและจีวรให้ท่านแต่ถ้าท่านเป็นพระผู้น้อยก็ควรส่งให้ถ้าไม่มีใคอรอยู่ที่นั้นควรวางบาตรและจีวรของตอนลงบนพื้นเ <sizi S 2> มื่อพระเ <labeled> มืม่อเธอพบพระเถระผู้ใหญ่ เธอก็ควรกราบแทบเท้าของท่านแล้วนั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่งภิกษุผู้อยู่อาศัยในที่นั้นจะจัดที่นั่งและน้ำให้บอกที่ชำระล้างให้บริการให้คำแนะนำรับเป็นภาระเรื่องบาดจีวรให้และบอกสถานที่สำหรับทำพัตกิจตามระเบียบของพระพิกษุอาคันตุกะเธอควรไปดูรอบๆเขตบริเวณของวัดก่อนพระอาทิตย์ตกดินถ้าเธอพบอาจารย์วินัยทรเธอควรพูดกับท่านและถามท่า,านถึงข้อบอกพร่องเกี่ยวกับสิ่งที่เธอสงสัยและสิ่งที่เธอยังไม่ได้กระทำ หรือถ้าเธอพบอาจารย์อภิธรรมเธอควรถามเกี่ยวกับวิธีทําให้เกิดปัญญาและเกี่ยวกับเรื่องขันอายตนะธาตุและกรรมถ้าเธอพบผู้ที่ถือทุดงเธอควรถามเกี่ยวกับอนิสงของธุดงที่สัมพันธ์กับปัญญาถ้าเธออยู่ที่นั่นเธอควรไปหลายหลายแห่งและทุกวันเพื่อไต่ถามถ้าเธอปรารถนาที่จะหลีไปเธอควรเก็บที่นอนและบาทของตอนเองกราบพระเถระเรียนให้ท่านทราบแล้วจึงไปสิ่งเหล่านี้เป็นระเบียบสําหรับพระอาคาันตุกะโยคียจะพักอาศัยในวัดอย่างไรเมื่ออาจารย์กรรมฐานมาถึง เธอควรถือบารและจีวรของท่านแม้ว่าท่านจะมีพรรษาอ่อนกว่าตามระเบียบของอาจารย์สอนกรรมฐานเธอควรปฏิบัติสิ่งที่ควรปฏิบัติและไม่ปฏิบัติสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติไม่ละทิ้งข้อปฏิบัติทั้งสิ่งที่ควรและไม่ควรปฏิบัตินี้เป็นข้อปฏิบัตินี้เป็นข้อปฏิบัติที่ควรใส่ใจในเบื้องต้นเธอควรปฏิบัติดังว่ามานี้ดูนะครับท่านไปขอเรียนกรรมฐานเนี่ยกับอาจารย์สอนกรรมฐานแม้จะพรรษาน้อยกว่านะท่านก็ให้ตั้งความเคารพไว้เหมือนกับว่ามีพรรษามากกว่าถ้า ถ้าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยท่านเป็นผู้มีคุณธรรมจริงเห็นไหมครับเห็นไหมนี่นี่นี่เรื่องนี้เนะี่ยเรื่องนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้ศึกษาในวิมุตติมาร์กนะไม่ได้อ่านมาถึงตรงนี้นะจะไม่เห็นเลยนะแล้วคนที่ศึกษาพระเตปิดกเนะี่ยจะไม่รู้นะเพราะมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอนะ่ะมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ที่โบราณอาจารย์ท่านวางไว้อะ่ะแต่แต่ในประเทศไทยไม่มีนะครับแบบนี้ในประเทศไทยเนี่ย จ,จะขาดความเคารพมากเลยในเรื่องการศึกษานะครับแล้วก็วางตัวสับสนมากนะในประเทศไทยเนี่ยมันก็เลยทําให้ระบบศาสนาเราเนี่ยมันเลยกลายเป็นระบบที่ไม่คือมันไม่เป็นปัญญาชนอ่ะนะครับมันไม่เป็นปัญญาชนอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นไปในทางความเชื่อเสียมากนะครับซึ่งมันทําให้เนี่ยศาสนาเราจึงประสบปัญหาในในปัจจุบันเนี่ยแต่ในแบบเดิมๆของอินเดียเนี่ยที่พระเจ้าท่านวางเนี่ยมันเป็นรูปแบบของปัญญาชนนะมันเป็นรูปแบบของนักปรา์นะครับเป็นบัณฑิตนะท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ใช้ไอ้ระบบ คมขี่นะครับท่านใช้ระบบเรียนรู้จริงนะใช้สติปัญญาเข้าหากันด้วยสติปัญญาครับด้วยความฉลาดแบบมนุษย์อนะ่ะซึ่งมันน่าเรื่มใสามากเสดายเขาเขาก็สืบทอดมาไม่ถึงนะนะมันมันไม่ว่าการหรอกแต่ว่าน่าเสียดายนะครับอย่างตัวอย่างนะเรื่องอพระโปธิละนะผมอาจจะจำชื่อผิดนะอาจจะไม่ใช่องค์นี้ก็ได้ที่ท่านเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานนะท่านเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่อะ เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่มากนะคือบวชหลายสิบพรรษาแล้วก็แตกฉานพระไตรปิฎกค,คงแก่เรียนมากแล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยบรรลุอรหรันต์ไปมากมายเลยนะแล้วแล้วท่านน่ยไม่บรรลุอรหันต์วันหนึ่งลูกศิษย์ก็เลยมามามาคล้ายๆกับอยากให้ท่านเนี่ยละอายใจก็มาติเตียนท่านมาพูดกระทบท่านอ่ะนะว่า,าทํานองว่าท่านเป็นคนอะไรอะ่ะ เขาเรียกอะไรเป็นคนเป็นมดแดงเฝ้ามะม่วงอะไรเงี้ยพูดจาให้ท่านเจ็บใจอ่ะให้ท่านคับแขนใจอ่ะแล้วก็ทําให้ท่านเนี่ยออยากจะบรรลุธรรมนะอยากจะเรียนกรรมฐานเขาก็แนะนําท่านก็ไปขอกรรมฐานกับภิกษุผู้บรรลุธรรมนะครับที่บรรลุอรหันต์แล้วอ่ะท่านไปขอกรรมฐานภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านหมดเลยนะภิกษุเหล่านะั้นเป็นลูกศิษย์ท่านหมดเลยก็ไม่สอนให้เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์มานาน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาเรียนกรรมฐานกับใครก็จะต้องมีทิฏฐิมานะถือตัวถือตอนว่าเราเคยเป็นอาจารย์มาก่อนนะครับเขาก็ไม่สอนให้ท่านนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเออผมสอนให้ไม่ได้หรอกท่านไปเรียนกับท่านนู้นสิอันนั้นก็บอกผมสอนให้ไม่ได้หรอกท่านไปนเรียนกับท่านนู้นสิก็ไล่ไปเรื่อยจนไปถึงสามเณรนะครับสามเณรอายุเท่าไหร่ไม่รู้สามเณรยังอายุน้อยอยู่จนไปถึงสามเณรคือสามเณรถ้าเป็นพระอรหันไงพระเทระเนี่ยพอไปถึงสามเณรเนี่ย ก็ไปคือลดมาณะมาเรื่อยมาถึงสามเณรก็ไปคุกเข่าเลยนะคุกเข่ากับสามเณรน,นี่นี่พระนะครับพรรษานี่ห้าหกสิบพรรษานะครับเป็นพระเถระเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่เลยแต่เมื่อต้องเรียนกรรมฐานละกิเลสกันเนี่ยคุกเข่าต่อสามเณรเลยนะครับคุกเข่าเลยเนี่ยให้เห็นภาพนะครับเราเราจะได้ตัดความเชื่อที่ผิดบางอย่างออกไปจากใจเราได้ทคุกเข่าเลยนะแล้วก็ขอกรรมฐานสามเณรนั้นนะแทนที่จะยอมนะไม่สอนนะครับไล่ท่านบอกว่านู่นลงไปในน้ำนู่นไล่ลงไปในน้ําเดินลงไปในน้ําเดินลงไป ท่านก็ทาตามสามเณรนะ <c oughs> เดินลงไปในน้านะจนจีวรเปียกหมดเลยนะ <c oughs> เดินลงไปในน้ําแล้วก็เอ้าขึ้นมาวางนั้นขึ้นมาก็ขึ้นมา,นมาถือสามเณรน่นะทรมานท่านดูว่าท่านนะ่ะลดทิฏฐิมานะยังยอมหรือ,อยังพร้อมที่จะฟังคําแนะนําหรือ,อยังท่านทาตามสามเณรหมดเลยสามเณรจะใช้ทาอะไรทําหมดเลยเมื่อสามเณรดูแล้วว่าเออพระเถระเนี่ยยอมแล้วนะลดทิฏฐิมานะแล้วพร้อมที่จะฟังธรรมแล้วก็สอนง่ายๆเองบอกว่าท่านจงดูท่านจง อุปมาเหมือนจอมปลวกว่างั้นท่านจงเห็นรูที่เฮี้ยมันออกมาหกรูนะจงอดอุดรูทั้งห้าเสียอย่าให้เฮี้ยมันออกมาได้ให้เหลือรูเดียวแล้วท่านก็ค่าจับเฮี้ยตัวนั้นได้ว่างั้นท่านก็พิจารณาแค่นี้นะครับพิจารณาว่าอายตนะทั้งหกเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเป็นที่เกิดของกิเลสตัณหาเนาะครับมันเป็นที่เกิดของกิเลสตัณหามาหน้าทิฏฐินะครับอย่าให้มันออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายได้แต่ให้มันอยู่แค่ที่ใจเท่านั้นแล้วก็จับกิเลสนั้นนะนะกำจ วิชานะครับจําจัดเสด้วยปัญญาก็จะหลุดพ้นท่านทําแค่นี้ท่านมารู้อาหารหันต์เลยนะครับเนี่ยเป็นหลักที่ในประเทศไทยเราเนี่ยหลักแบบเนี้หาไม่ได้เลยนะเราเราจะผูกโยงมาผิดหมดเลยนะครับท่านใช้หลักคือเอาคุณธรรมเป็นที่ตั้งนะครับแต่อันนี้มันก็ไม่แปลกใจหรอกมันเป็นความเสื่อมตามสมัยนะเพียงแต่พูดให้เห็นว่ารูปแบบของคนที่จะปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยมันต้องมันต้องลดละจริงๆนะครับลดละมานะทิฐิจริงๆนะครับแล้วมันถึงจะสามารถฟังธรรมรู้เรื่องนะครับ ต่อไปครับถ้าโยคียปรารถนาจะให้ผู้อื่นเรียนทำในเบื้องต้นเธอตรวจสอบที่อยู่อาศัยเก็บบาทและจีวรหลังจากที่เวลาผ่านไปแล้วพอสมควรเธอเข้าไปหาอาจารย์กรรมฐานในโอกาสที่เหมาะสมแสดงความเคารพและนั่งนิ่งสงบครู่หนึ่งถ้าอาจารย์กรรมฐานถามโยคียนั้นเธอแจ้งความประสงค์ของเธอถ้าอาจารย์กรรมฐานไม่ถามโยคียไม่พึงพูดหลังจากนั้นเธอควรถามการใช้ไม้ชมฤระฟันและน้ำสำหรับอาบและควรใช้สิ่งต่างๆตามสมควร เมื่อถึงเวลาออกบินฑบาตเธอควรอนุญาตอาจารย์และปฏิบัติไปตามปกติเมื่อถึงเวลาฉันอาหารเธอควรล้างเท้าอาจารย์จัดที่นั่งให้ท่านให้บาตรแก่ท่านแล้วเรียนถามท่านว่าท่านต้องการอะไรจากบาตรของเธอบ้างส่วนที่เหลือเมื่อเธอฉันเรียบร้อยอะไรที่ยังเหลือก็ส่งไปให้พระผู้น้อยเธอทําเช่นนั้นชื่อว่าหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทเห็นไหมครับข้อปฏิบัติคือการปฏิบัติทมเนี่ยคือคนไทยนะคนไทยชอบเชื่อว่าเราปฏิบัติถูกแล้วเราไม่ต้องเกรงใจใครแต่ในหลักที่อ่านมาเห็นไหมครับว่า หลักการปฏิบัติที่ถูกเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมนะคือเราต้องเป็นคนขี้กลัวนะมีนิสัยเหมือนคนคนระมัดระวังตัวครับแบบไปอยู่ตรงสังคมนั้นผู้คนนั้นเนี่ยต้องระวงว่าเขาจะตําหนิเรานะต้องระวงว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับต้องมีความระมัดระวังเหล่านี้แล้วก็ป้องกันมันแต่เนิ่นเลยนะท่านให้วางตัวแบบนี้นะพระพระจริงๆนะครับหรือนักปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่เชื่อว่าโอ้ยฉันมีศีลแล้วฉันเป็นผู้มีสมาธิฉันเป็นคนศรัทธาแล้วฉันต้องเป็นคนประเสริฐมีบุไม่่ใชนครับ ท่านไม่ให้มีไอ้ทิฐิอะไรพวกนี้เลยท่านให้มองโลกตามปกติมองเห็นผู้คนด้วยความคาเคารพเสมอตลอดเวลาเลยแล้วก็หว,า,วาดกลัวว่ามันจะเกิดปัญหาเราต้อง,ต,องต้องการตัง้งแต่เนิน่นๆตลอดเวลาท่านให้ทาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นหลักที่ชี้ให้เห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่งมงายนะครับใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะครับเหมือนที่เราอยู่ในโลกนี่นะครับหลังจากฉันอาหารอิ่มแล้วเธอควรล้างบาทของอาจารย์แล้วเก็บไว้ณที่สมควรในเวลาที่เหมาะสมเธอก็เข้าไปหาอาจารย์คารวะอาจารย์อย่างนอบน้อม และนั่งเงียบสักพักหนึ่งถ้าอาจารย์ถามเธอควรแจ้งความประสงค์ของเธอถ้าอาจารย์ไม่ถามเธอควรสแสดงความเคารพแล้วกล่าวว่ากระผมขอโอกาสพูดสิ่งที่ผมต้องการจะพูดในเบื้องต้นถ้ากระผมได้รับอนุญาตกระผมจะขอเรียนถามสิ่งที่ต้องการจะถามถ้าอาจารย์อนุญาตเธอพูดได้ทุกอย่างถ้าอาจารย์ไม่ถามเธอควรสแสดงความเคารพต่อท่านเมื่อได้โอกาสเหมาะเธอเรียนให้อาจารย์ทราบเกี่ยวกับเหตุผลการมาที่นั้นของเธอดังนี้ว่าท่านอาจารย์ครับโปรดฟังกับผมด้วย ถ้าอาจารย์ฟังเธอควรแจ้งความต้องการของเธอทั้งหมดอาจารย์จะกล่าวว่าสาธุผมจะแนะนําพร่ำสอนเธอตามปกติเธอควรใส่ใจให้ดีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเป็นคาถาดังนี้ว่าเธอไปหาในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยจิตอ่อนน้อมปราศจากมานะพบท่านผู้ทรงจำธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนต้นไม้ที่ไม่ลู่ตามลมท่านปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยหัวใจเป็นสุขเสเวยปิติและสันติของสัจจะท่านอยู่ด้วยธรรมอย่างนี้จึงรู้ธรรมและอธิบายเพื่อให้ผู้อื่นรู้แจ้ง ทำอันลุ่มลึกตามความเป็นจริงท่านไม่เคยกล่าวลบหลู่รมไม่ล้อเล่นไม่ประจบไม่ข่มขู่ได้กำจัดพยาบาทและความเกียดคร้านไม่อยู่ด้วยความโกรธปฏิฆะโลภหรือมานะไร้อวิชชาตันหาอุปทานท่านปฏิบัติธรรมมีชัยชนะและละได้อย่างนี้ไม่ทนงตนว่าดำรงชีวิตถูกต้องวาจาของท่านจริงใจและมีความจริงเสมอท่านศึกษาเล่าเรียนเพื่อกรรมฐานบุคคลผู้หมกมุ่นประมาทขาดความตั้งใจไม่เหมาะที่จะรู้สัจจะและไม่เจริญด้วยแสยงสว่างแห่งปัญญา ถ้ามีบุคคลผู้แตกฉานในธรรมได้รับสักการะจากเทวดาและมนุษย์มีเกียรติคุณเจดจ้าเพิ่มศรัทธาของท่านเป็นพระหูสูตรสามารถรักษาธรรมผู้ฟังข่าวดีด้วยมุทิตาสั่งสมบุญกุศลมหาศาลดำเนินตามสัจจะและปฏิบัติดีผู้ทำปัญญาเลิศให้เกิดมีขึ้นและตนเองก็ได้ปัญญาอันยอดเยี่ยมถ้ามีอาจารย์เช่นนี้เธอควรตั้งใจปฏิบัติธรรมกับท่านด้วยความกระตือรือร้นไม่เสื่อมคลายนะครับอันนี้เป็นประชิดที่5นะครับจบเท่านี้นะครับ แล้วก็หลักการในการปฏิบัติกับการแสวหงหาการาณม İ ิตรนะครับคือประเทศไทยเรียกว่าอาจารย์เนาะแต่ในในบาลีท่านเรียกว่าการัณมิตรนะครับแปลว่ามิตรผู้มีลักษณะอันงามนะครับงามนะงามในที่นี้คืองามด้วยคุณธรรมงามด้วยความประพฤตินะครับเนี่ยเราต้องแสวหงหาบุคคลอย่างนี้แล้วก็สนทนาธรรมกับท่านนะครับถ้าเราได้บุคคลที่มีความรู้ครบสมบูรณ์เนี่ยเราก็จะไปได้เร็วนะครับถ้าเราไม่ได้บุคคลที่มีความรู้ครบสมบูรณ์เนี่ยเราก็จะไปได้ช้า แล้วก็ถ้าเรามีอินซีอ่อนนะครับเราควรจะมีกลุ่มนะครับมีหมู่คณะช่วยนะครับมันช่วยมากเลยนะเรื่องหมู่คณะผมยกตัวอย่างแล้วกันผมเนี่ยอ,อธิษฐานจิตเมื่ออายุ20 2 0 27ได้ไหมยนะว่าผมจะอ่านพระไตรปิฎกให้จบทั้งตู้เลยสักหลายหลายรอบผมตั้งใจแน่วแน่เลยนะที่จะทําอย่างนั้นแต่ผมทําไม่ได้ทําไงผมก็ทําไม่ได้นะผมไม่มีกําลังใจที่จะหยิบหนังสือมาอ่านด้ซ้ํา ผมเดินไปที่ตู้พระตไตรปิดกผมเปิดตู้พระตไตรปิดกหยิบหนังสือมาเสร็จผมทาอะไรรู้ไหมผมหลับผมหลับจริงๆนะผมง่วงมากแล้วผมเห็นตัวหนังสือนี่ผมคลื่นไส้เลยแบบผมไม่อยากอ่านมากเลยผมไม่อยากอ่านไม่มีอารมณ์ร่วมเลยผมแต่ผมก็ก็รู้สึกว่าปณิธิานเนี้ผมต้องทําให้ได้ผ่านไปเป็นสิบปีแนละ้วผมก็ทําไม่ได้จนกระทั่งผมได้มาอยู่ในห้องลายห้องลายธรรมะเนี่ยแล้วทุกคนสนทนาธรรมกันแล้วผมเนี่ยไม่สามารถสนทนาธรรมกับเขาได้เลย ผมต้องการพูดอะไรให้เขาฟังผมบ้างก็ทําไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีหลักในการพูดผมไม่มีแหล่งอ้างอิงผมไม่มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือผมไม่มีคําอธิบายที่เขาชวนให้เขาฟังได้กําลังใจผมเกิดเลยว่าผมต้องอ่านพระเตรปิดกนะผมต้องไปอ่านผมมีฉันทะผมมีอุตสาหะผมมีความบากบั่นเพราะผมมีกัลยนาณมิตรที่ต้องการจะสนทนากับเขาที่ต้องการจะชี้แจงเขากําลังใจเล็กๆน้อยน้อยเช่นอยากจะอธิบายเขาฟังว่านี่พระพุทธเจ้าตัดไว้นะกําลังใจเล็กเกน้อยเช่นว่า อยากจะชี้ให้เขาเห็นว่านี่มันมีพุทธพจน์ตร,ตรงนี้เลยนะทำให้ผมเนี่ยมีกําลังใจในการค้นหาพระสูตรต่างๆค้นหาเนื้อความต่างๆแล้วก็ทําความเข้าใจเนื้อความเหล่านั้นนะครับเชื่อไหมว่าด้วยกําลังใจจากกัลยาณมิตรแบบเนี้ยผมอ่านพระตไตรปิฎกไปมากมายเลยครับโดยไม่เหนื่อยเลยนะครับจนมีความรู้มากมายพอที่จะเอามาแบ่งปันกับทุกคนได้อย่างปัจจุบันนะครับนี่คืออานิสงส์งของกัลยาณมิตรและที่เป็นกลุ่มนะครับแม้จะไม่เป็นบุคคลนะเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็ยังประสบความสําเร็จนะครับส่วนที่เป็นบุคคลก็มีีนนนะครรัับบออนน้ก็จเื่ง การยานมิตในบทที่5วันนี้เท่านี้ครับผมจบแล้ยครับ